สวัสดีครับขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ดศาลปกครองสั่งกทม.ชดใช้ค่าเสียหายไม่สร้างลิฟต์ให้คนพิการรายละ 5,000 วันที่ 15 กันยายน 64 ศาลปกครองสูงสุดพิพากษาออกคำสั่งให้กรุงเทพมหานครจ่ายเงินค่าเสียหายแก่คนพิการที่มีภูมิลำเนาในกรุงเทพมหานครคนละ 5,000 บาทกรณีที่ไม่ดำเนินการก่อสร้างลิฟต์สิ่งอำนวยความสะดวกคนพิการในสถานีรถไฟฟ้า BTS โดยคดีนี้นายธีรยุทธสุคนทวิทย์กับพวกรวม 430 คนยื่นฟ้องกรุงเทพมหานครหลังจากปี 2554 ศาลปกครองสูงสุดได้มีคำสั่งพิพากษาในคดีระหว่างนายสุพรธรรมมงคลสวัสดิ์กับพวกรวม 3 คนฟ้องกรุงเทพมหานครกับพวกรวม 4 คนให้ผู้ถูกฟ้องคดีจะทำลิฟต์ที่สถานีขนส่งทั้ง 23 สถานีให้แล้วเสร็จภายใน 1 ปีนับแต่วันมีคำพิพากษาแต่พบว่าผู้ถูกฟ้องคดีไม่ปฏิบัติหน้าที่ดังกล่าวตามพรบส่งเสริมและพัฒนาคุณภาพชีวิตคนพิการพุทธศักราช 2550 และคำพิพากษาของศาลปกครองสูงสุดให้แล้วเสร็จภายในกำหนดเวลาจึงถือว่าเป็นการละเมิดต่อนายธีรยุทธ์และพวกทั้ง 430 คนทำให้ได้รับความยากลำบากในการดำเนินชีวิตขาดประโยชน์ในการใช้ระบบขนส่งมวลชนกรุงเทพมหานครหรือรถไฟฟ้า BTS และต้องเสียค่าใช้จ่ายในการเดินทางไปประกอบภารกิจประจำวันโดยมีค่าใช้จ่ายเฉลี่ยวันละ 1,000 บาทคิดเป็นค่าเสียหายรวมเป็นเงิน 835,000 บาทต่อคนจึงขอให้ศาลมีคำพิพากษาหรือคำสั่งให้ผู้ถูกฟ้องคดีชดใช้ค่าเสียหายผู้ฟ้องคดีทั้ง 430 คนคนละ 835,000 บาทและชดใช้ค่าเสียหายเชิงลงโทษให้แก่ผู้ฟ้องคดีในอัตรา 4 เท่าของจำนวนเงินดังกล่าวรวมเป็นเงิน 3,340,000 บาทต่อคนเป็นเงินทั้งสิ้น 1,436,200,000 บาทพร้อมดอกเบี้ยซึ่งคำพิพากษาศาลปกครองสูงสุดในวันนี้ได้สั่งให้กทม.ชดใช้ค่าเสียหายจากกรณีที่ไม่สามารถดำเนินการก่อสร้างลิฟต์และสิ่งอำนวยความสะดวกสำหรับคนพิการที่สถานีขนส่งรถไฟฟ้า BTS ให้แก่ผู้ฟ้องคดีเฉพาะรายที่มีภูมิลำเนาอยู่ที่กรุงเทพมหานครอันเป็นท้องที่จังหวัดเดียวกับท้องที่ที่ระบบขนส่งมวลชนกรุงเทพหรือรถไฟฟ้า BTS ตั้งอยู่เป็นเงินจำนวนรายละ 5,000 บาทพร้อมดอกเบี้ยในอัตราร้อยละ 7.5 ต่อปีของต้นเงินค่าเสียหายนับจากวันฟ้องถึงวันที่ 10 เมษายน 64 และดอกเบี้ยตามกฎหมายที่แก้ไขใหม่ตั้งแต่วันที่ 11 เมษายน 64 เป็นต้นไปจนกว่าจะชำระเสร็จทั้งนี้ให้ชำระให้แล้วเสร็จภายใน 60 วันนับแต่วันที่มีคำพิพากษาเนื่องจากเห็นว่าแม้ในการดำเนินการตามคำพิพากษาของศาลปกครองสูงสุดในคดีหมายเลขแดงที่ออ่าง 650/2557 ที่นายสุพรฟ้องนั้นกทม.จะประสบกับปัญหาและอุปสรรคหลายประการและมีเหตุผลเพียงพอจะรับฟังได้ว่าบางสถานีและการก่อสร้างลิฟต์ในบางจุดมีข้อจำกัดรวมทั้งจะต้องใช้ระยะเวลาในการดำเนินการให้ครบถ้วนตามคำพิพากษาดังกล่าวอีกทั้งกทม.ได้พยายามปฏิบัติตามคำพิพากษาของศาลปกครองสูงสุดเรื่อยมาก็ตามแต่เมื่อพิจารณาวันที่พ้นกำหนดระยะเวลาในการดำเนินการตามคำพิพากษาของศาลปกครองสูงสุดจนถึงปัจจุบันแล้ว ระยะเวลาได้ล่วงเลยมากว่า 5 ปี ซึ่งถือเป็นระยะเวลาที่ล่าช้าเกินสมควร และความล่าช้าดังกล่าวส่วนหนึ่งมาจากประสิทธิภาพในการบริหารจัดการของกทม ซึ่งเป็นเรื่องที่กทมสามารถที่จะเร่งรัดให้เป็นไปโดยเร็วขึ้นได้ ท่านผู้ชมนะครับ มีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับ ขอขอบคุณข้อมูลจากทีนิวส์ขอบคุณครับ